โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ด ซีฟู้ดนะครับ มื้อนี้ก็มีปูมีหอยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่ริมทะเลนะครับ ผมจะกินปูกินสดครับพี่น้อง เอามาจากอ่างศิลาครับนี่ ไข่เป็นไข่ เบิ่งดู โอ้ย ไข่ครับ ฟินอีหลีเลยครับ กินอยู่ริมทะเลจั่งซี้ กับปูนี่ก็ไข่เบิ่งดูล่ะครับ สดๆ ที่ผมซื้อมานี่ ให้เขานึ่งให้ครับ โตดิ้นกระแดวกระแดวนะครับ เบิ่งดูคำนี่ ไข่ครับพี่น้อง มัน อื้อหือ สุดยอด แซ่บคัก ใส่ผักกระถิน ผักกระเฉดจักหน่อย ในบ้านผมก็ว่าผักกระเฉด ยอดผักกระเฉด คนไทยเอิ้นผักกระถิน โมมันเข้าไป อื้อหือ มา หอยแครงบาดกันนะ ลูกใหญ่ๆ นี่ มา โอ้ คือทรงแกะยากแท้ พ่อใหญ่ลวกให้ข่อยบ่สุกบ่เหรอ โอ้ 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 ออกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห น้ำไหลเลย โอ้โห เบิ่งครับ สดๆ นะครับ โดนน้ำลวกนิดๆ นะครับ ดอกนี้ผมกล้ากินบ่เนาะบาดนี้ มา ไปต่อตัวเนาะ ตุ้ยมันเข้าไป กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา เผ็ดๆ ครับพี่น้อง มา หายลิบ แซ่บ ฟินเลย กับบรรยากาศกินไอทะเลนี่ มา กับปูตัวใหญ่ๆ ดึกมันเข้าไป โอ้โห เบิ่งไข่ครับพี่น้อง อุ้ย ไข่หล่น บ่ต้องสนใจมัน กินอย่างอื่นไปก่อน บ่ต้องสืบเลย กับปูตัวนี้ จ้องแล้ว อื้อหือ บ่ต้องห่วง โอ้ ไข่เสียดายเว้ย แซ่บคือกันตัวนี้ ใส่ผักเข้าไปจักหน่อย เบิ่งพี่น้อง เอาตัวใหม่ โอ้ ตัวนี้คักคัก โอ้ เนื้อแน่นๆ จ้ำแจ่วเข้าไป สุดยอดครับ ฟิน เนื้อมันนี่หวานดีครับ หวานแซ่บ ปูสดๆ เนี่ย เอามานึ่งนี่มันหวานเนาะ อันนี้ก็หัวไชเท้าแคะ กินดีกันเด้พี่น้อง กรอบดี เข้าทางเขาอยู่เด้ล่ะ จ้ำแจ่วเข้าไป โอ้ ยัดมันเข้าไป สุดยอดครับ เข้าท่า เข้าท่า มา ผักกระถิน ผักกระเฉด ยอดมันครับ อัดเข้าไป ตามด้วยหอยอีกจักหน่วย โอ้โห ลูกนี้ใหญ่เบ้อเลยครับ นี่ เอ้ย เนื้อกำลังต้องการเลย เนื้อกำลังกินครับพี่น้อง มา จัดเข้าไป ตักแจ่วใส่ คือทรงตักยากแท้ล่ะ มียกหมดถ้วยซั่นเด้ล่ะ โอ้ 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 ได้แล้วพี่น้อง ม้วนใส่มันจั่งซี้ล่ะ บาดเนี่ย โมมมันเข้าไป บับ สุดยอดครับ มา ผักกระเฉด ผักกระถิน ม้วนอัดมันเข้าไป แซ่บครับพี่น้อง แครอทแคะ กรอบดีเด้นี่ อื้อหือ จักมันปลูกอยู่ไสล่ะ แซ่บคัก ผมมักเลยครับนี่ แครอทนี่ สุดยอด กรอบแฮงครับ อื้อหือ สุดยอด เข้าท่า เข้าท่า สำหรับมื้อนี้ขอลาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ